นี่ <laughs> ยืดยืดเลยพี่น้อง เอ๊นี่อูดหมูกระทะหมูกระทะ สุกกะเลวหมูซ้ำจัน อืม อืม อืมหมูกรอบนะ อืม ที่อูดปิ้งย่าง อืม โอ้พี่น้องนี่ปิ้งย่างอูดปิ้งย่างเลยตาว้าว ว้าวว้าว เฮ้พี่น้องเออวันนี้ยายนวดอยู่ที่อูดปิ้งย่างถนนพัฒนาการคูขวางนครศรีธรรมราชค่ะเห็นในโซเชียลแล้วฉันเหลียวหัวลบ <laughs> เราเข้าอร่อยนักหน้าเออฉันจะไม่เชื่อจนกว่าจะได้กินแต่ที่ฉันได้ยินมาอร่อยจริงค่ะไปพี่น้องมาเร็ว
อู๊ดเป็นต่อปิ้งย่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเพียนเคลา บรรดาโมเด็กเก่าๆอะไรไม่มาไอ้โอ้พี่นัดเลี้ยงแบบโมเด็กเก่าอะค่ะเห็นว่าอูดปิ้งย่างนี่กินร้อยนัดนะน้องนะ
ค่ะ
ซึ่งนี่เราเลือกที่นั่งได้เลยมั้ยน้อง
ได้เลยค่ะ
ตรงไม่ดีวะอ๋อตรงนี้วะตัวใหญ่นี้วะเพราะว่าโมเด็กผีได้คนโมเด็กที่ว่า <laughs> นะน้องนะตัวน้องเร็วเต๋ามีแบบไหนมั้งอะคะ
มีเตาทองเหลืองเตาเตาย่างแล้วก็เตาย่างเนยค่ะ
อ๋อซึ่งถ้าว่าผีมาส่งคนนี้ได้กี่เต๋าอะน้อง
แต่เตาหนึ่งค่ะ แล้วก็ถ้าเพิ่มเตาอันห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อแต่ว่าต่อเดี๋ยวผีมากันไล่คนนี้ได้ครบทุกเต๋าไหมอะคะ
ครบทุกเตาค่ะ
เอ๊พี่น้องเออเมื่อพี่น้องมาถึงอูดปิงยางเร็วนะนี่เราขยายช่องทางให้ทานได้เดินสะดวกสบายเร็วนี่ค่ะมาถึงเราจะพบกับเมนูออเดิร์ฟนะโอ้ซึ่งพี่น้องสามารถตักทานได้และที่สำคัญปรุงสดไม่ทุกเมนูนะโอ้นี่ทะเลทั้งยำไข่ต้มยำรวมมิตรฟักน้ำมันโอ้ยข้าวผัดโอ้ปูผัดผงกะหรี่โอ้ข้องทานเล่นเป็นแถวเลยอะค่ะข้าวแถวเรียงขบวนมาเสิร์ฟทานเลยทานสามารถตักกินได้ตามสะดวกสบายตามอัธยาศัยค่ะนี่ซูชิของเราปั่นสดไม่ถูกคำพี่น้องเออตัวเลตาน่ากินนะและซูชิของเรานะไม่ใช่มีแค่หน้าซ่องหน้านะเรามีไล่หน้าให้เหลือกันเลยค่ะนมหวานก็เหลือรับประทานกันได้โอ้ฉันชอบมากเลยนี่ฝอยทองกรอบนมอาลัว โอ้และกระทงโยดวุ้นโอ้ จัดเต็มกันนะของหวานนี่ค่ะตรงนี้ท็อปปิ้งน้ำแข็งไส้จัดให้จัดเต็มกันเลยสำหรับทานตีชอบทาน น้ำแข็งไส้ปิดท้ายนะคะอ๋อและที่สำคัญเรามาแนะนำตรงนี้กันเลยค่ะท่านจะได้เพลิดเพลินกับบรรดาเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะเรามีบริการให้ตั้งเนื้อสดเนื้อมักเนื้อซ้ำชั้นเนื้อไก่มักนะคะไม่ว่าจะเป็นมักซอสมักงาเออหรือว่าจะเป็นหมูซ้ำชั้นหมูบดนะคะลูกชิ้นต่างๆนะคะฮอทดอกไส้กรอกเรามีให้ทานได้ตักกันแบบอิ่มจุใจเลยที่สำคัญมาอูดปิ้งย่างนะคะเรามีถึงสามเตาให้ทานเหลือกันเรามีทั้งเตาย่างเตาหมูกระทะและก็เตาย่างเนยนะคะมีเนยบริการไว้ทางตู้นั่นแล้วและก็มีเนื้อสั้นโคไว้บริการทุกทานรวมถึงมีผลไม้ด้วยนะคะแช่เย็นไว้ให้ทานแบบหวานๆเปรี้ยวๆเย็นเจี๊ยบกันเลยเลยค่ะไม่หมดค่ะเออนี่เรามาตรงนี้กัน จัดสั้นนายเต็มทีกับข้องทะเลนะจะเป็นปูหอย กุ้งมึกนะคะนี่ปลาแซลมอนเออปลามึกกอปลาดอรี่อะไรอย่างมีนี่ค่ะเออมาลานะคะพาไปย่างมาลาได้อ๋อเราไม่ธรรมดานะครับเราเรามีทั้งกุ้งแม่น้ำและก็กุ้งทะเลเออจัดให้กินกันแบบจุใจตัวใหญ่ๆกันเลยพี่น้องเออพักนี่เราก็ไม่ขี้ชิดนะคะเราค้นแพ่งพักกันมาไว้ที่นี่เลยค่ะเอออูดปิ้งย่างนะคะไม่ว่าทานที่ชอบทานพักไหนนะคะก็สามารถกินได้เลือกทานได้บายใจพี่น้องเออกินพักมั่งนะตอนมาเริ่มสตาร์ทเราต้องให้พักลงไปโรงทองก่อนมันจะได้ย่อยได้ว่าค่ะและจะกินเพิ่มได้ <laughs> เพราะทีนี้นะคะเรากินได้แบบไม่จำกัดเวลากินได้แบบจุใจกันเลยเออเฮ้พี่น้องเออมาถึงกันนามนี่รีวิวแบบประทับใจกินได้อิ่มไม่อันเลยไม่จำกัดเวลาเออตอนนี้กินกี่แก้วนี่มาถึงกันน้ำแข็งอยู่ตรงนี้น้ำอยู่ตรงนี้เหลือกทานทางน้ำอัดลมน้ำว่านน้ำแก๊กฮวยเออเลือกทานได้สบายใจกันเลยสองหกแปดรีฟิลน้ำกินแบบจุจุกันไปเลยนะคะนี่ของเขาเป็นเตาตองทองเรื่องปันนี้นะคะ ว้าวสุดยอดมากเลยค่ะโอ้พี่น้องนี่ปิ้งย่างอูดปิ้งย่างเลยตาโอ้ของเล่แบบใหญ่ๆโตๆจัดเต็มกันเลยนี่ว้าว เดนี่อูดหมูกระทะหมูกระทะ <laughs> หมูกระทะเฮ้นี่เราจัดใหญ่จัดเต็มกันเลยนะพวกเราครบครันไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่นะเอออาหารทะเลเราให้กันเต็มที่เลยเดน้ำจิ้มนะวันนี้นวดตักมาสี่แบบน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มมาลาน้ำจิ้มซุกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่สูตรของทางร้านเอออูดปิ้งย่างนะพี่น้องนะนี่ ซุกกะเลวหมูซ้ำจันเริ่มประเดิมกินให้ดูจักกินให้ดูเองนะไม่ท่าแล้วหมูเด็กพี่น้องเออน้ำจิ้มซุกี้กันก่อน อืม หมูย่างตานี่กรอบเดียว ไม่ไหม้กัน โอ้น้ำจิ้ม ซุกี้ก็อร่อยอะเข้มข้นดีครับพี่น้อง อืม อืมหมูกรอบนะที่เขา อืม อืม น้ำดื่ม refill อุ้ยน้ำแก้กล้วยด้วยพี่น้องซุกี้โรเป็นออเดอร์ อืมอร่อยอร่อยอร่อย ปั่นสดไม่ถูกคำนะคะ เออที่อูดปิ้งย่าง ทะเลถัง นี่ ทะเลถังมันเว็บที่ไปแบบที่ท่องเที่ยวดังๆก็ทำกินไงพี่น้อง อืม โอ้ย แบบ อืมเกลือมันจะโกยสิเปลือกกันนะ นี่กุ้งพี่น้องนะ ขนาดว่ายางเลยยังตัวใหญ่เลยอ่ะเออ เอกลักษณ์ลาวน้ำจิ้มซีฟู้ดคือ ซึ่งเครื่อง มีความเปรี้ยวหวานเค็มครบรส จี๊ดจ๊าดมาก เราทำเมนู หอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมนะคะ โอ้ย หอยเชลล์กระเทียม กระเทียมเนยราชีสพี่น้องโอ้ยาเออ <laughs> ขนมหวานค่ะขนมไทย อืม มีต่างกุ้งแม่น้ำมีต่างกุ้งทะเลนะคะนะคะ อืมพูดเป็นต่อปิ้งย่างนี่เออเขาจัดเต็มนะคะของ น้ำจิ้มมาลานี่จะเป็นสูตรของทางร้านนะคะ อืมก็มาเราก็เข้มข้นมาเพิ่มไอ้บอกว่ามาจากรายการเงียนวัดนี่ส่วนลดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ โอ้ย ต่างชีสต่างกุ้งไม่มีโฟกัสอะไรดีก่อน อืมนี่ต้องห้ามพลาดนะ อ๋อ <laughs> ค่ะเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันจะนำเรียนเรื่องการมาเที่ยวนครศรีธรรมราชนะคะนำเรียนไปยังท่านประธานสู่ท่านสมาชิกด้วยนะคะว่าถ้ามาจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเนี่ยท่านต้องแวะมานี่เลยนะคะอู๊ดปิ้งย่างค่ะเดือนสิบนี้ถ้ามาเที่ยวนครนะคะต้องมาที่นี่เลยค่ะอู๊ดปิ้งย่างนะคะ ถามว่าถ้าไม่ใช่เดือนสิบมาได้ไหมมาได้ค่ะมาได้ใครไม่ใช่ห้ามค่ะนะขับรถมาที่ถนนพัฒนาการคูขวางเลยค่ะท่านประธานจัดงบประมาณลงมาเลยค่ะหัวละสองร้อยหกสิบแปดบาทไม่แพงค่ะท่านประธานเออกินไม่จำกัดเวลานะคะกินให้พุงไปเลย <laughs>